บนเส้นทางของวิศวกร ไม่ใช่มีแค่เราเพียงผู้เดียว สิ่งหนึ่งที่จะพาเราไปได้ไกลกว่าคนอื่น นั่นคือความกล้า กล้าที่จะข้ามขีดจำกัดของวิศวกรไฟฟ้า สู่วิศวกรไฟฟ้าที่พร้อมก้าวไปกับโลกที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งข้อมูลดิจิทัล กล้าที่จะข้ามขีดจำกัดของวิศวกรโยธา สู่วิศวกรโยธาที่สามารถเติบโตเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจร กล้าที่จะข้ามขีดจำกัดของวิศวกรเครื่องกล สู่วิศวกรเครื่องกลที่ผสานความรู้ด้านการจัดการอุตสาหกรรม สามารถเติบโตได้ทุกภาคส่วนของธุรกิจอุตสาหกรรม กล้าที่จะข้ามขีดจำกัดของวิศวกรเคมี สู่วิศวกรเคมีที่มีความรู้ด้านการจัดการ พร้อมก้าวสู่การเป็นผู้นำในธุรกิจด้านเคมี กล้าที่จะข้ามขีดจำกัดความรู้ระดับปริญญาตรี สู่การพัฒนาต่อยอดความรู้ในระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก ความกล้าที่จะข้ามขีดจำกัดของตัวเอง นั่นหมายถึง โลกจะมอบโอกาสให้เรามากกว่า รู้มากกว่า เป็นได้มากกว่า